พีครับ วันนี้ก็มาพบกับเกม Minecraft การเอาชีวิตรอดในโลกว่างเปล่าอีกครั้งนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะไปตามหา เอ่อ Nether Fortress กันนะครับ ในนรก แล้ววันนี้เราก็มีคนมาเล่นเพิ่มอีกคนนะครับ อันนี้ก็คนเดิม คนดีคนเดิมของเราครับ เออ คุณคิสวะนะครับ จากช่องคิสวะในชื่อหนึ่งนนท์นะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งเอ่อ ชื่อกายนะครับ มีช่อง YouTube นะครับ ซึ่งผมก็ลืมชื่อช่องไปแล้วเรียบร้อยครับ ตามสภาพ เอาของในกล่องได้เลยนะกาย ตามสบายเหมือนบ้านตัวเอง หยิบมาเลยชุดเกราะมีกี่ตัวเข้ามาเถอะ เอามาเลยชุดเกราะ แล้วแต่ทุกคนจะใส่อะไรก็ เอามาเลยครับ ไม่ต้องห่วงครับ เรารวย รวยแต่เขือครับ ไม่รวยจริงเขาไม่ใส่ชุดเกราะเพชรทั้ง เอ้ยไม่ใส่ชุดเกราะทองทั้งตัวหรอก โอเค นั้นเราก็จะไปนรกกันเลย แต่ก่อนจะไปเราก็กินข้าวก่อนนะ เพื่อเป็นสิริมงคลต่อชีวิตและทรัพย์สิน ใครจะอยู่บ้านฟาร์มเนื้อซอมบี้ก็ฟาร์มเด้อ เดี๋ยวไปนรกก่อน ไปทัวร์นรก ภารกิจก็ง่ายๆครับ ไปค่ายเดรกอนกับ Wither Boss นะครับ ซึ่ง Wither Boss นี่ก็ ก็ไม่รู้ว่าจะค่ายฆ่าอีกกี่ part นะครับ ส่วน part นี้เราก็ต้องไปหาป่า Warp Forest นะครับ กับ Nether Fortress นะ แต่ว่าผมขอไป Warp Forest ก่อนแล้วกัน ไปเลย อย่าไปกลัวครับทุกคน เราก็วันนี้ผมก็ไม่ค่อยสบายนะ วันนี้คุณนนท์เขาก็ไม่สบายเหมือนกันนะครับ ต่างคนก็ต่างไม่สบายแต่แบบก็มีใจมา cast เกมนะ เราก็ต้องเก็บเห็ด เห็ดฟ้านะครับ ไปด้วย เพราะว่ามันเป็นเอ่อต้นไม้ของ Warp Forest นะ ซึ่งประตูนรกเราไม่สนนะครับ เราไปสภาพอย่างนี้แหละ เราก็ไปหาของเรื่อยๆนะ โอเค เอ้ย เกือบ เกือบ เกือบตายแล้วเรา โอ้โห โผล่มาก็จะกลับ โผล่มาก็จะกลับโลกแล้ว เราก็ตามหาป่าต่อไปครับ ป่า Warp Forest กับ Nether Fortress นะ เจออันไหนก่อนก็ได้นะ สองอันนี้ ได้หมดถ้าสดชื่นนะทุกคน ถ้าเจอทองก็ขุดด้วย เพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะเจอ Hoglin หรือเปล่า เราก็หาของไปเรื่อยนะ แท้จริงผมก็ควรจะ เออ ใช่ใช่ใช่ เราสามารถหา redstone ได้แล้ว นั่นเราเอาควอตไปด้วย คุณนนท์ครับ ไม่พูดอะไรหน่อยหรอครับ นั่นแหละครับ ทุกคน ทุกคนไม่ได้ยินเสียงนะครับ ผมเป็นคนเดียวที่ได้ยินเสียง เพราะตอนนี้เสียงคุณนนท์เบามากนะครับ เพราะว่าเนื่องจากตัวเองไม่สบายก็เลยแบบ แต่ว่าโดนผมชวนมา cast เกมก็เลยมานะ ตายอีกแล้ว โอ้พระเจ้า โอ้รัตตุย ผมก็จะไปนรกต่อเหมือนเดิม เสียงอาจจะแบบเนินๆเหมือนคนเพิ่งตื่นนะ แต่ว่าไม่ได้เพิ่งตื่นนะ ผมไม่ค่อยสบาย แต่ว่า ผมก็อยากทำคลิปให้ทุกท่านได้ดูนะ สปิริตอันแรงกล้าของ คนที่เพิ่งทำเกมอะ เพิ่งเพิ่งเพิ่งเป็นหัดเป็นยูทูบเบอร์ โอเค อาจจะมึนหัวนะ เพราะว่าผมก็มึนหัวเหมือนกัน มาแล้วก็ไปหาว่าฟอเรสต์เหมือนเดิม แต่ผมก็ไม่รู้นะ ผมควรไปทิศทางไหนดี โอ้ทองนี้เยอะมากเลยอะ แต่เอาไม่ได้ ตายเหรอ ไม่ได้ตายนี่หว่า เป็นอะไรวะน่ะ เออ เราก็จะ ออกตามหา ของ อาจจะแหลกๆหน่อยนะวันนี้ เพราะว่าเครื่องมันก็หน่วงๆอ่ะ วันนี้ก็มาประมาณครึ่งชั่วโมงนะ ถ้าครึ่งชั่วโมงแล้วผมก็จะเลิกอัดไปเลย พรุ่งนี้ก็เป็นคิวของเกมอื่นนะครับ อาจจะเป็น minecraft แหละ แต่อาจจะซีรีส์อื่น ผมก็บอกไว้ บอกให้รู้ไว้นะครับ เออ ชาตินี้จะเจอวาฟอเรสไหมเนี่ย เราก็มาหาทองนะ หาทองไปด้วย หาอย่างอื่นไปด้วยนะครับ ก็หวังว่าพี่กลินมันจะไม่มาเจอเราในสภาพตอนที่เรามานั่งขุดทองมันนะ มันหวงทองมาก ไม่รู้จะหวงมันทำไม แบ่งๆกันบ้างก็ได้หรอก โอ้พระเจ้า ตูอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวนะ มันเกิดอะไรขึ้น ฉันตามไม่ทันตะกี้นี้ ตะกี้นี้ผมน่าจะเดินลงลาวาเองอะมั้งนะ อ๋อ ไปโดนอีกอ๋อ ช่วงนี้โทรศัพท์มันค่อนข้างทรยศผมนะ โอเคไปลุยกันเลย มาลกรอบที่ร้านละ มาบ่อยยิ่งกว่าบ้านตัวเองสิ ทุกคนก็อาจจะได้ยินเสียงลมเข้าไมค์ผมเรื่อยๆนะแต่จริงมันก็ไม่ใช่ลม จากของผมหรอกของนนท์นะ ฝั่งภาษาฮอกลินนี่ผมว่าเดินเลาะไปฝั่งฝั่งนี้ด้วยน่าจะเจอ เออพอดีแบบมันก็ต้องค่อยๆหานะทุกคน จะเจอไหมเนาะ จะเจอหรือเปล่า เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเราจะเจอหรือเปล่า อืมหน้าผาแห่งความตาย ผมเดินอ้อม เดินกลับไปฝั่งนู้นน่าจะขึ้นเนินหรือเปล่า ใช่ครับน่าจะขึ้นเนินอะ เมื่อ part ที่แล้วเราก็ไปสำรวจมาแล้วนะแต่ว่าเราไม่มี pickaxe เหล็กอะเลยไปขุดบล็อกทองไม่ได้ ก็ไม่ต้องห่วงนะยังไง part นี้เราก็คิดว่าเราก็น่าจะพอหา ป่า Dark Forest กับ กับลูกกระต่ายลูกกระต่าย Enderman ได้นะ สรุปก็ไม่ใช่ทางนี้ แย่จังเลยอ่ะคิดว่าเป็นทางนี้สิ ใครตายกันอ่ะ เออไม่ใช่ เอาอ๋ออ๋อ จะตายเอานะ แค่นี้เจ้าก็ไม่กล้ายุ่งกับข้าแล้วเจ้าหมูป่า ถึงจะไม่ใช่อิโนสุเกะก็เถอะ เราก็ค่อยๆเดินทางไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าเราจะ เจอหรือเปล่าใน part part นี้เหมือนเราพาทุกคนมาเดินอะเดินเล่นในนรกเดินทัวร์นรก ทุกคนก็คงไม่อยากทัวร์หรอกมั้งนรกอะ แต่ไม่ต้องห่วงครับมากับความปลอดภัยมั้ง ปลอดภัยตรงไหนว่าตายไปตั้งหลายรอบแล้ว เสียงผมมันไม่ค่อยดีเพราะว่าผมไม่มีไมค์นะ ผมใช้ไมค์โทรศัพท์อาจอย่างเดียวเลย น่าทางนี้ได้แล้วมั้ง อืมลองตรงไปดูลองตรงไปดู เจอแต่ท้องอ่ะไม่ไม่เจอทางไปต่อเลย แต่ผมต้องหงิดใจทางนี้ว่าถ้าไปทางนี้อาจจะเจอกันได้ อาจจะเจอสิ่งที่เราตามหา แล้วตูจะขึ้นไปยังไงข้างบนนั่นนะ คิดไม่อยากต่อบล็อกนะอยากเก็บบล็อกไว้ไว้ใช้ประโยชน์อย่างอื่นมากกว่า ไม่นะ โดดไปไม่ถึง โอ้แหลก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  แหลกเฉยทุกคน เดี๋ยวผมกินเนื้อหมูก่อนไอ้ไก่ไก่เนื้อไก่เนื้อหมูเฉยเลย วันนี้แบบก็จะเหงาเหงาเงียบเงียบสักนิดนึง เอาจริงไม่นิดอะ ขนาดผมยังไม่ค่อยพูดเลย ไม่ตรงนี้ไม่ใช่ที่ที่ฉันอยากมาไม่ใช่หรือ ทำไมซอมบี้พิกลีมันโดนลาวาไม่เป็นไรวะ มาทางนี้ไม่น่ารอดไปอีกทางนึงอะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดี สวัสดีสวัสดี Enderman ตายหรือเปล่าวะนะ แต่ผมเนี่ยจะตายเนี่ย เฮ้ยมันตายว่ะ แต่ว่าเอ้ยดอกรู้แล้วได้แล้วลูกหนึ่ง โอ้ดีใจทำไมวะเนี่ยได้แค่ลูกเดียวเอง ปัญหาคือ Nether Fortress อะ จะไปไงก่อน ถ้าเป็นคนอื่นคนอื่นถามว่าทำไมพี่ไม่เอาทองมาแลก ผมก็จะบอกตรงนี้เลยว่า ผมเสียดายทองครับในโลกอาจจะหาง่ายก็จริงแต่ว่า มันก็ยังเป็นทรัพยากรที่สำคัญต่อพวกเราเหมือนเดิมนะ สงสัยผมต้องตายว่ะ เราตายกลับบ้านอ่ะ โอ้โหแล้วชุดเกราะแบบเน่ามาก เน่าสุดๆชุดไม่อยู่ ฝั่งนู้นเป็นไงบ้าง อาศัยวันนี้อยากตายแต่ไม่ได้ตาย เออไม่ไหวซะเลย ไม่ต้องห่วงทุกคนตอนนี้เราก็คงจะไม่เจอเหมือนเดิม
เออตอนนี้ผมก็ปรับดาบเลย
เฮ้ยสไตเดอร์ สไตเดอร์ฮัลโหล แค่น้ำ infinity ก็ยังทำได้เลย ใครตายบ่อยจังอะ ใช่ตายไหมเนาะ ไอ้พิกลินไม่ยิงว่ะ
ของมันมั่วซั่วขึ้นมา เฮ้ยอะไรของไม่ใช้ไม่คิด
สภาพแต่ละคน ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลย อืมมีอะไรให้ใช้บ้างไหม ผมว่าวันนี้คงแบบ วันนี้คงแบบไม่ได้ทำอะไรหรอก ถ้าวันนี้ไม่ได้ทำอะไรผมคิดว่าผมควรไป ล่าซอมบี้ ใช่ครับผมต้องออกไปล่าซอมบี้แล้ว เออทำไมแบบเสียงผมแบบเออ เสียงมันพ่อมันจะตายอ่ะ ฮัลโหลบร อันนี้ สวัสดีครับท่านทุกคน ปับ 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 ไม่นะ ต่างคนสงสัยวันนี้ต้องช่วยกันฟาร์ม ฟาร์มเนื้อซอมบี้เยอะๆจะได้ไปขาย เฮ้ยไอ้จิ้วไอ้จิ้วไอ้จิ้ว ใจเย็นน้องบ่าวใจเย็น เรียบร้อยครับน้องบ่าวเขาทำการ ได้ทำการจากเราไปแล้ว ทุกคนก็ทำงานอย่างขยันขันแข็งนะครับ โอ้โห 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 คอมโบ เฮ้ยนนนน skeleton ทองชุดทองทองทั้งทั้งชุดอะ ช่วยกันลุมดิ เราต้องขโมยชุดเกราะมัน เออ ดอกเดียวครับพี่น้อง นนตายยัง ถ้าจำไม่ผิดต้องวิ่งไปฝั่งนู้น ไม่มีอะไรสำคัญเท่ากับการหาเหล็ก เยี่ยม
โอ้แล้วมันเป็น
ใครก็ได้ไปสำรวจนรกให้ทีดิ ไอ้จิ๋วทำการตายไปละ เคล็ดลับในการสู้ซอมบี้ทีละตัวให้มันตายเร็วนะ เป็นไง ยังเฟี้ยว อือ อือ ผมต้องล่อซอมบี้มาเยอะ คิปปี้ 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 เฮ้ย ของคู่ของดีของดีโอ้ได้ครบทั้งชุดเลยว่ะทุกคน ชุดเกราะหนังอะ มาฟาร์ม มาฟาร์มเหล็กนะ แต่แบบฟาร์มไม่ได้สักทีอะ ได้แต่เนื้อซอมบี้ แต่ผมก็รู้สึกดีนะ เพราะว่า ต้องหาของอะต้องฟาร์ม ต้องฟาร์ม เออ ฟาร์มไหมล่ะ ใครได้อะไรมาบ้าง นี่ รอเฟี้ยว ออกมาทำฟาร์มข้างนอกก็เหรอ ไม่เป็นไร ตอนนี้เรามีชุดเกราะหนังทั้งชุดละ ยังไงเราก็ถึกขึ้น หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย อย่าบุกบางอาจารย์ วันนี้ผมโคตรน่าเบื่อเลย ผมรู้สึกว่าคลิปเนี้ยน่าเบื่อมาก ถ้าใครทนดูจนจบนะ ผมให้เลยอะ เหรียญทองดูคลิปน่าเบื่อ มันไม่มีชีวิตชีวาซะเลย ใช่ไหม ทุกคนว่างั้นไหม
แม่ เงิน
เห็นไหมทุกคนยังพูดเลยว่าคลิปนี้มันแบบมันโคตรน่าเบื่อเลย
สนุกปลูกอะไร
นี่เห็นไหมเรารวยแล้วเนี่ย รวยกันหมดแล้ว มีชุดเกราะหนังทั้งชุดเลย เห็นไหม อืม อืม ต้องทำที่ไว้สำหรับปลูก บีทรูทด้วย งั้นเราก็จะแทกช่วงของแครอทข้างบนออกสี่ช่องเพื่อเอาไว้ปลูก อันนี้ แล้วมันฝรั่งเราก็จะเผื่อไว้นิดๆหน่อยๆนะ ใครมีเนื้อซอมบี้ครบหกสิบสี่ยัง
ตาย
ผัก เรามันปลูกผักได้น้อยมากเลยอะ เพราะว่าพอปลูกไว้ข้างนอกปั๊บมันก็เจอสลามกวนดีมากเลย บอกตามตรงนะแบบมันแบบอยากลองหาเกมอื่นทำบ้างนะแต่แบบ เออโทรศัพท์มันกากเกินไปเกินกว่าที่จะทำเกมอื่นได้ แล้วทุกคนสู้ไหมในการทำวิดีโอของตัวเอง
อืม
ก็นะครับทุกท่านอย่างที่ทุกท่านเห็น ตอนนี้วิญญาณของทุกคนที่อยู่ในการเล่นครั้งนี้นั้นแทบจะหลุดออกจากร่างหมดแล้วเพราะว่า เกิดอาการป่วยเกิดขึ้นนะครับในกลุ่มเราก็ป่วยพร้อมๆกันเฉยเลย ผมก็ตอนนั่งเล่นเกม
ผมเสียง
นั่นเหรอ
ถ้าถ้าถ้าผมพูดผมบอกเลยคุณอาจจะต้องเสียใจในภายหลัง
ว่า
การฝืนมากไปอาจทำให้เลือดไหลออกมาจากลำคอโดยไม่รู้ตัว
ใช่ก็จริงอะ ตอนที่นั่งนั่งเล่นเกมอยู่ดีๆอะอยู่ๆแบบ อยู่ๆมันก็นั่นอะอยู่ๆมันก็ปวดขึ้นมาไอ้ตรงช่วงท้องขึ้นมาช่วงซี่โครงอะ ปวดชิบหายเลย
คุณน่าจะนั่งมากเกินไปมันก็เลยเป็นอย่างนั้น
แบบ ใช่ก็หวังว่ามันจะไม่เป็นอย่างนั้นอีกหวังว่า
แต่ผมอะเสียงแหบพอพูดไปก็เจ็บพอเจ็บแล้วก็ไอไอแล้วก็มีเลือดไหลออกมา
นนนนกินน้ำผึ้งยังอะเอ้ยไม่ใช่แบบพวกยาอมแก้เจ็บคอยัง
เรื่องยา ยาอมไม่มี
ให้ซื้อเข้าไปให้ไหม
ยาอม ยังก็ได้ยังแบบเอายาพะเนกินเอา
เอาถามถามด้วยความเป็นห่วงไงเออ
ถ้าผมพูดถ้าผมพูดบ่อยๆมันจะเสียงมันจะแตกพอมันแตกมันก็เจ็บ พอมันเจ็บก็เลือดไอพอมันไอไอบ่อยๆก็อาจจะเลือดเลือดก็จะไหลมาตอนไอด้วยอันนี้กลัวมากก็เลยไม่ค่อยอยากพูด
ไม่เป็นไร
ถ้าคุณอยากให้คลิปมันดูเดี๋ยวผมก็พูดได้นะ
ไม่เอาไม่เอา ไม่พวกเราวันนี้ก็รู้สึกไม่สบายเหมือนกันแหละแต่ว่าก็อยากลงคลิปไงวันนี้ ก็เลยอัดเอา แต่จริงวันนี้ก็อยาก stream แบบ
ไม่
stream ร้อยวันแหละแต่ไม่ไหว
อืม
แต่จริงอยากจะทำโปรเจกต์ร้อยวันให้มันจบๆไปสักทีเนี่ย รู้สึกคาราคาซังมาก
อืม
คิดอย่างนั้นไหม
มันก็จริงอยู่ผมเนี่ย
เนี่ยไอ้คนคนอยู่ตรงเนี้ยคิดอย่างนั้นไหมเนี่ย
พอ
นะกาย
เดี๋ยวผมมา
ได้
ผมกินยาแบบ
โอเค มันน่าจะมี เอ็น พี ซี ที่มันสามารถแลก แลกแลกสลามได้เนาะจะเป็นอะไรที่ดีมากเลย ทองสามอันแลกเอมเมอรัลหนึ่งอันเหรอ ทองสามสินะทองมาทองทอง ทองมา นักเก็ต มันออกเป็นทองนักเก็ตเศษทองแต่แบบดูไปดูมาคิดว่านักเก็ตไก่ ฮัลโหลเพื่อน ฉันมีของมาแลกเปลี่ยนนะสนใจเปล่า มันเหมือนไม่คุ้มนะ ใช่ มันไม่คุ้ม เดี๋ยวเอาทองมาแลกกับพริกดินด้วย ซะเผื่อมันจะ เฮ้ยเพื่อน นายเอาอะไรมาขายเปล่า ขอดูหน่อยสิ แซปลิงต้นไม้เหรอ เออ สาหร่ายเหรอ มีใครได้เอาสาหร่ายมาบ้างไหม ซื้อสาหร่ายแล้วกัน สาหร่าย โอเค ขอบคุณครับ เดี๋ยวเอาทองไปแลกกับ กับพวกพริกดินในนรกก่อน มา มาสุ่มกาชาก่อนจบคลิปกันนะทุกคน โอ้โห <laughs> เป็นการแคสที่แบบสุดยอดไปเลย สุดยอดที่สุดในชีวิตเลย พอเวลามาหานี่หายกันเนาะ หวัดดีเพื่อน หยุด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  โอ้ยเสียทองฟรีเลยลืมใส่ชุดเกราะทองไปหามัน งั้นก็หาทองไปแลกมันเพิ่มอีกสักนิดนึงแล้วกัน ได้แค่กันเดียวทอง ไป ไปหาแลกวิลินต่อ โอ้พระเจ้าช่วย ผมอาจจะเล่นรอบนอกเอานะ เพราะว่าถ้ามัวๆแต่เล่นแบบอย่างเงี้ย มันก็คงไม่คืบหน้าหรอก ก็ต้องเล่นรอบนอกแล้วจังหวะเนี้ย ใช่ ผมว่า minecraft ผมต้องเล่นรอบนอกทุกคน เพราะว่าถ้าไม่งั้นทุกคนจะได้เห็นทำกิจวัตรประจำวันแบบ มันคงจะน่าเบื่อ เพราะมันแบบซ้ำๆอ่ะ ล่าสัตว์ เลี้ยงสัตว์ ปลูกผัก ลงเหมือง ซ้ำซากนะ เพราะว่าผมก็เล่นไม่ได้ขนาดที่แบบแป๊บเดียวก็แบบลงนรกไปนู่นไปนี่ชนะได้เลย ให้ตายสิจะหมู ควิดแรงยังวะ เดี๋ยวให้รู้ว่าไผเป็นไผ อย่ามาเร็วกลับมาอีกครั้ง เอ็งตัวเดิมอ่ะ โอ้ มันก็เอา โอ้โห มัน มันรู้สึกมันขวิดไกลมากเลยอะ ไหนๆมันก็มาอันนี้ละ ฮัลโหล พิกลิน พิกลิน ฮัลโหลเพื่อน ไหนมาดูซินายจะให้อะไรเราอะ โอเคมา เอาไป เอาของดีมาเพื่อน เอาของดีมา มันได้หินโง่ๆมา ใช่แล้วทุกคนได้หินโง่ๆ เอา Ender Pearl มาซะเจ้าหมูตอน โซแซนครับทุกคน โอเคครับ นั่นก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์นะครับ ส่วนวันนี้ก็เป็นคลิปที่น่าเบื่อมากนะครับ ก็ขอ see you again goodbye ลาก่อนจุ๊บจุ๊บ very much so much เยี่ยม